ไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รัลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพราสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัตว์าไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รางลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟพลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสงไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชายไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันตาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังเยอบ,บนพระสุธาจงอย่าเดินกลับ กินว่างให้ฟัน